สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุญพัฒนาครับชื่อเล่นชื่อปูนครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6อยู่โรงเรียนบ้านโนนสำราญครับ อาชีพที่อยากเป็นทหารครับคติประจำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชยดาน้อมวี ชื่อเล่นชื่ออ้อน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่อยากจะเป็นหมอค่ะ เพราะจะได้ช่วยเหลือผู้ป่วย คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงจันทมณีไข่กระโทชื่อเล่นโดนัท เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสำราญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาชีพที่อยากจะเป็นตำรวจหญิงค่ะ เพราะได้ช่วยเหลือประชาชน คติประจำใจ อนาคตไม่ไกลไปให้ถึง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงออนปิยา ติเปกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่ใฝ่ฝันอยากเป็นกู้ภัยค่ะ เพราะจะได้ช่วยเหลือเวลามีอุบัติเหตุ คติประจำใจ ท้อได้แต่ไม่ถอยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสาภูมิสวัสดี ชื่อเล่นออยกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมนุษย์สำราญ อาชีพที่อยากเป็นหมอ เพราะจะได้รักษาผู้ป่วยคติประจำใจ วันนี้ไม่ดีวันหน้าเอาใหม่ได้ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชยานนท์จันทดวง ชื่อเล่นชื่อว่าเป๊ก ที่กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่อยากเป็นทหารอากาศ เพราะจะได้ช่วยเหลือประเทศไทย คติประจำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐธีวันสา ชื่อเล่นชื่อแชมป์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่อยากจะเป็นคือครู เพราะว่าจะได้สอนนักเรียน คติประจำใจคือคิดดีทำดี ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนรัตน์สิทธิกรเกษตรชื่อเล่นชื่อแม็ก เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่อยากจะเป็นทหารเรือเพราะจะได้ช่วยเหลือคน คติประจำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนุสรณ์สิริเสนครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ ชื่อเล่นชื่อโอม อยู่โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่อยากเป็นทหารบก เพราะจะได้ปกป้องประชาชน และประเทศไทย คติประจำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนากรทานทอดกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อาชีพที่ใฝ่ฝันอยากเป็นคือสจ๊วตเพราะเราเห็นเขาแล้วเรามีความสุขดี คติประจำใจคือ ความพ่ายแพ้ในวันนี้จะประสบความสำเร็จในวันหน้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ นานาสงฆ์ชื่อเล่นชื่อตั้มกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาชีพที่อยากจะเป็นทหาร เพราะจะได้ช่วยเหลือประเทศไทยครับ คติประจำรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ขอบคุณครับ
ชื่อเล่นชื่อปุณครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
คติประจำใจ อนาคตเอาไหมคะ
เอาไหมคะ
เพราะจะได้
อาชีพที่อยากเป็น <laughs>